ครับ สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกรถแมคโครซิ่งนะครับ เอา พามาชมเจ้าม้าขาวนะครับ โอ้ นี่เขาจะทำแบบไหนนี่ อู้ดึงครับ ไม่ธรรมดา <laughs> รถนี้ผมไปตรงไหนก็เห็นแต่จมครับคันนี้นี่ โอ้สงสัยเสียวสงสัยเสียวุฒินี่ วาง โอ้ เหยียบนายเหยียบนายลงไป เดี๋ยวเราฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวเราฟังเสียงเจ้าม้าขาวนะครับ นี่นะครับมีแต่งานปากโบนะครับดิ โอ้ สุดยอดครับรถเสียเมา เอา อีเป็นยังไงล่ะ ดี อือดิ่งได้อะ สุดยอดครับ <laughs> รถดำตั้งหลายคันครับแต่วิ่งอยู่คันเดียวครับ นี่ รถดำตั้งห้าหกคันครับแต่วิ่งอยู่คันเดียวครับสงสัย คันอื่น ไม่คือครับก็เลยต้องวิ่งคันเดียว อู้ อู้ อู้โหดเกินหัวหน้า เอาชม
เจ้าตลาดไปจอด ไม่ไกลไม่เลย
ไปชมรถ อือออกตัวครับ
จะไปไกลครับ
ใส่ใส่ดินน้อยๆครับ เป็นงานขุดโคกหนองนานะครับ เป็นงานโคกหนองนาครับใช้รถดินรถดำทอยนะพี่น้อง ก็ เป็นงานเก่าครับที่ทำไม่ได้ครับรถมันจมนะครับ ต้องใช้ เจ้าโกเบนะครับตัวร้อยโอ้โลดโลดโอ้ นี่ นะครับ ผมเคยขับนะครับคันนี้ผมเคยขับมาแล้วครับ สู้กันเกือบตายครับ สองวันนี่ครับสองวันเหมือนขับสองปีครับคันนี้ อู้สุดยอดครับ <laughs> โอ้มีรถดำอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับวิ่งกัน ลืมๆนะครับ เป็นงานวิ่ง ชาวบ้านงานชาวบ้านครับโอ้ใส่กีตักนะ ไม่ได้นับเลยนะ ส่งสัญญาณไปอีกแล้วครับ อู้รถดำตั้งเยอะวิ่งคันเดียวครับ ให้ตายสิ นี่ อู้น้ำออกด้วยบ่ น้ำออกก็จะขุดยากนิดหนึ่งนะครับ ไป ลุยครับ สายลุยครับไม่เป็นไรตั้งเครื่องสูบน้ำได้ครับ ดินมันยังเปียกๆอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปชมที่เทดินดีกว่าครับ นี่ อีถอยลงสาม ถอยลงสาเลยอะ อีกดกดมาแล้วอ่ะอู้แมคโครมาแล้วครับสู้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บายบายครับสวัสดีครับ